แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากประกันสังคม คืนเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กลุ่มโอนไม่สำเร็จนะคะ ท่านจะต้องรีบตรวจสอบหาสาเหตุเป็นการด่วนนะคะ ก่อนพลาดสิทธิ์รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ซึ่งล่าสุดประกันสังคมโอนคืนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รอบแรกแล้วกว่า สองจุดแปด ล้านคนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ท่านต้องรีบหาสาเหตุสำรวจตัวเองด่วนนะคะว่าติดขัดตรงไหนบ้างคืบหน้าการดำเนินการประกันสังคมคืนเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่นำส่งเงินสมทบไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระนะคะโดยวิธีการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนรอบที่หนึ่งซึ่งประกันสังคมได้โอนเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาวันละ หนึ่ง ล้านคนโดยโอนเงินคืนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไปแล้วจำนวน สองล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้า ราย โอนเงินสำเร็จเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยสองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อีกจำนวน สองแสนห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสาม รายที่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากสาเหตุผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนจำนวนสูงถึง สองแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย บัญชีปิด สี่พันสองร้อยสิบแปด ราย ไม่มีบัญชี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย บัญชีติดเงื่อนไขนะคะ สามสิบเก้า ราย เลขบัญชีไม่ถูกต้อง เก้า ราย และไม่สามารถทำรายการได้ เนื่องจากบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย และนี่คือรายที่ยังติดค้างไม่สามารถโอนได้นะคะ ส่งผลให้ผู้ประกันตนยังไม่ได้รับเงินคืนในรอบแรก ประกันสังคมขอแจ้งให้ผู้ประกันตนรีบดำเนินการตรวจสอบข้อมูลตนเองเป็นการด่วนนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมได้นำข้อมูลขึ้นระบบไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อให้ตรวจสอบว่าตนเองอยู่ในกลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีไม่สำเร็จ เพราะสาเหตุใดนะคะ ในวันตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ สามารถไปตรวจสอบหาสาเหตุของตนเองได้แล้ว ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ขอให้รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน แปด กันยายนนี้นะคะ ซึ่งจะได้รับการโอนเงินคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน สำหรับผู้ประกันตนท่านใดที่ยังไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ ขอให้ท่านไปดำเนินการณสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สะดวกเพื่อขอรับเงินคืนได้นะคะ อัปเดตจากประกันสังคมล่าสุดมาตรา สี่สิบ กลุ่มโอนไม่สำเร็จ ต้องรีบเช็คด่วนก่อนพลาดรับเงินคืนสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทจากประกันสังคมนะคะ